สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญข้ามมังคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีวันที่ 2 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคม 68 จะส่งผลบวกหรือลบต่อชาวปีมะโรงอย่างไรบ้าง รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ซึ่งการที่ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้นะครับ มักจะส่งผลดีในหลายมุมสำหรับชาวมะโรงก็คือ คุณสามารถเรียนรู้ถึงปัญหาต่างๆเนี่ย ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นคุณแทนเนี่ยในอนาคตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณจะเป็นผู้ทรงความรู้มากยิ่งขึ้น และรวมถึงสามารถที่จะรับรู้ถึงการหลอกลวงทางสแกมเมอร์ ที่มันทันเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น คุณอาจจะระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะเจอเคสตัวอย่างหรือ บางอย่างเนี่ยการหลอกลวงมาก่อนหน้านี้ อาจจะเกิดกับคนที่คุณ เคยรู้จักนะครับหรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ย คุณจึงเข้าใจวิธีการป้องกันผลประโยชน์ของตัวคุณเองมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับ หรือผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยคุณทำมาได้ดีมากขึ้น คุณสามารถที่จะวางแผนระยะยาวได้ดีมากขึ้น รอบคอบในการ ให้เงินอยู่กับคุณไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะครับ และสามารถทำให้เครดิตในระยะสั้นของคุณเนี่ยถือว่าดี นำเขาเรียกว่าทำการค้าการขายหรือการสื่อสารต่างๆเนี่ยทำได้ดีหรือเกณฑ์ที่ดีนะครับเรียกว่าคุณสามารถวางแผนการเงินต่างๆเนี่ยได้ดี และมีประสิทธิภาพที่ดีพอสมควรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แน่นอนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกทางการย้ายครั้งนี้ของดาวศุกร์นั้นนะครับ คุณอาจจะเริ่มมีความรู้สึกที่มั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าระยะยาวโอเคมากขึ้นในมุมความสัมพันธ์และความรักกับคนที่คุณรักนั่นเองนะครับ คุณรู้สึกว่าเนี่ยเขาหาเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณรู้สึกว่าเขารู้คุณค่าของการเงินมากยิ่งขึ้น เขารู้เขาลอยมากยิ่งขึ้น ตลอดจน มีความฉลาดในการวางแผนชีวิตมากยิ่งขึ้น เขาเรียกว่ารู้สึกว่า ครอบครัวของคุณนั้น มันดีมากยิ่งขึ้น คุณรู้สึกว่า แบบนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ครอบครัวของคุณจะฟ้าสดใสมากกว่าเดิมนะครับ คุณจึงรู้สึกว่ามีโมเมนต์ดีๆในความรักมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แม้สิ่งที่เขาทำเนี่ยจะเป็น low-tech ก็เหอะ แต่ก็เป็น low-tech ในแบบที่คุณโอเค และมันสามารถรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาเป็นคนที่อยู่ดีมากขึ้นรักครอบครัวมากขึ้นและวางแผนทางการเงินหาเงินได้เก่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วย คุณก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ คุณจะให้ความสนใจ ในเรื่องที่มันเรียกว่าเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมที่มันแปรปรวนที่มันไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นที่มันคาดเดาได้ยากมากยิ่งขึ้นคุณสนใจพยายามดึงศาสตร์ลึกลับต่างๆมาเกี่ยวพันหรือหาข้อมูลแปลกๆใหม่ๆที่แปลกประหลาดพิสดารอันจะทำให้คุณสามารถที่จะเตรียมตัวพร้อมรับสถานการณ์ที่มันแปรปรวนสุดจะคาดเดาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณจิตของคุณนั้น หาข้อมูลเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเพื่อมาเติมเต็มการตัดสินใจในบางครั้งในบางโอกาสได้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตของคุณให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวมะโรงในช่วงวันที่1ถึง27กรกฎาคม68ก็คือเลข4และเลข2จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศี2กรกฎาคมถึง27กรกฎาคม68จะมีผลบวกผลลบต่อชาวมะโรงอย่างไรบ้างหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ